สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ชาแนลนะ ก็ เป็นข่าวดีครับท่านก่อนเข้านอนนะครับซึ่งผมดีใจมากนะ ผมดีใจแทนบ้านสามพี่น้องนะทุกท่าน นะครับ ซึ่ง เอาตรงนะ ผมเนี่ยแพ้เด็กนะทุกท่าน <laughs> เห็นเด็กไม่ได้เลยนะครับครอบครัวไหนที่มีเด็กเนี่ยครองใจผมเลยแหละ นะครับผมเป็นคนซิกขี้สงสารเด็กนะทุกท่าน นะครับปล่อยผ่านยากถ้าเห็นเด็กแล้วนะครับยิ่งเด็กที่ไม่มีข้าวจะกินแบบนี้นี่ยิ่งเป็นเด็กที่มือไม้อ่อนแบบนี้โอ้ ทุกท่านเลย นะ มัน ใจอ่อนนะทุกท่าน เออมันใจอ่อนนะอ้าวเขาก็มีข่าวดีนะทุกท่าน นะครับมีข่าวดีที่จะมาแจ้งให้ทราบนะครับ อ่าก็ มีนะครับนะมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ จากนครสวรรค์นะท่านจริงๆอ่ะท่านจะซื้อข้าวสาร นะตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ ตั้งแต่ช่วง ช่วงเช้าของวันนี้นะท่าน นะครับซึ่ง ก็มีผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านเนี่ยช่วยซื้อข้าวสารไปแล้วนะท่านก็เลยเปลี่ยนใจเป็น เอ่อ ช่วยสมทบในการสร้างบ้านและกันนะครับ นะจากนครสวรรค์นะท่าน ร่วมสมทบในการ สร้างบ้าน หนึ่งพัน บาทนะฮะอนุโมทนาสาธุนะครับ ต่อมานะทุกท่าน นะครับ ต่อมานะครับ จะได้ยินชื่อท่านบ่อยอยู่นะท่านนะครับ จะได้ยินชื่อของท่านอยู่บ่อยๆนะครับ คุณกิตติวัฒน์วงศ์เจริญนะ อ่า เอฟ ซี ก็น่าจะคุ้นหูแล้วใช่ไหม จะได้ยินชื่อท่านอยู่ตลอดนะคุณกิตติวัฒน์วงศ์เจริญ ร่วม สมทบ สร้างห้องน้ำหรือว่าสร้างบ้าน เป็นจำนวนเงิน แปดพัน บาททุกท่านปาดโถ สาธุพี่น้องเอ้ย แปดพัน บาท นะ อ่ะเดี๋ยวผมจะไล่ดูนะงบประมาณของเราในการสร้าง ห้องน้ำหรือสร้างบ้านตอนนี้มี ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ รวมเบ็ดเสร็จ นะครับ เป็นยอดเงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ห้องน้ำเสร็จแน่นอนทุกท่าน นะครับเหลือเงินไปทำบ้านอีกโอ้ยสาธุพี่น้องเอ้ย นะครับ ห้องน้ำเนี่ยเสร็จ แต่บ้านเนี่ยยังนะ บ้านเนี่ยยังไม่ได้เริ่มนะท่านนะครับ ถ้าจะสร้างบ้านก็ต้องมีมีเยอะกว่านี้นะท่าน อย่างน้อยก็สามสี่ห้าหมื่นนั่นแหละนะครับ เป็นขั้นต่ำที่เราเคยใช้มานะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มีเซอร์ไพรส์นะท่าน พรุ่งนี้นะครับ มีเซอร์ไพรส์ใหญ่นะครับ ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาแล้วท่านพรุ่งนี้นะผมขอยังไม่เฉลยแล้วกันนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นวันนี้นะท่านนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ จากนครสวรรค์ หนึ่งพัน บาท แล้วก็คุณกิติวัฒน์วงศ์เจริญนะครับ แปดพัน บาทนะครับ อ่า ขออนุญาตไล่ทั้งหมดเลยนะ เริ่มต้นเลยนะท่านจะจากคุณแมวดำนะ ใช้ชื่อนามว่าแมวดำ หนึ่งพัน บาท แล้วก็จากหาดใหญ่ หนึ่งพัน บาท แล้วก็ป้าพรนะอ่าป้าพรร่วมสมทบ หนึ่งพัน บาท แล้วก็มีซื้อข้าวสารนะครับ แล้วก็มีให้ค่าน้ำมันผมมาด้วยนะฮะทุกท่านนะครับ แล้วก็คุณวิคารนะครับสามร้อยบาท แล้วก็มีค่าข้าวสารด้วยนะท่านสามร้อยบาท แล้วก็จากนครสวรรค์ หนึ่งพัน บาท แล้วก็ป้ารัตยานะครับ แล้วก็มีซื้อข้าวสารด้วยห้าร้อยบาท แล้วก็คุณกิติวัฒน์วงเจริญ แปดพัน บาท รวมเบ็ดเสร็จนะเงินสร้างห้องน้ำหรือสร้างบ้านเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทนะทุกท่านเยอะมากเลยนะอ่าเยอะสุดๆนะครับ แล้วก็มีอ่าบริษัทวันชัยโคตรวงจำกัดนะทุกท่านช่วยซื้อเมื่อเมื่อเช้านะทุกท่านนะครับ ช่วยซื้อข้าวสารนะครับแปดร้อยบาท แล้วก็มีค่าน้ำมันให้ผมอีกสองร้อยบาทสาธุพี่น้องเอ้ยพรุ่งนี้ถ้าผมมีเวลาว่างนะทุกท่าน ผมจะเอารถคันนี้ไปซ่อมนะทุกท่าน รถซาเล้งเนี่ย เนื่องจากรถซาเล้งผมเนี่ยน้ำมันเครื่องมันรั่วนะครับ ซีลน้ำมันเครื่องมันน่าจะสึกแล้วล่ะนะครับ มันรั่ว ผมเติมน้ำมันเครื่องทุกเช้าเลยนะครับ ประมาณสามวันผมต้องซื้อน้ำมันเครื่องหนึ่งลิตรนำมาเติมสามวันต่อลิตร ผมเติมอ่ะมันหยดลงตามทางนะครับ ผมก็ไม่มีเงินก้อนที่จะไปซ่อมรถนะทุกท่านนะครับ ผมก็เลยอาศัยเติมเอาไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนค่าน้ำมันนะครับ ค่าเดินทางเนี่ย ผมจะเอาเงินส่วนนี้ไปซ่อมรถซะครับ ถ้าพรุ่งนี้ผมมีเวลาว่างพอผมจะไปนะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็หรือไม่ก็อาจจะหาวันว่างนะผมพูดไว้แล้วว่าอาทิตย์ละหนึ่งครั้งผมจะหยุดเพื่อมาเคลียร์ธุระที่บ้านนะครับ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวเราเลือกก่อนว่าจะหยุดวันไหนนะครับ แต่เราจะไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์ เนื่องจากวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเด็กๆอยู่ครบนะอยากเห็นภาพบรรยากาศตอนเด็กๆ อยู่ครบอยู่ช่วยงานครบนะทุกท่านนะอาจจะหยุดวันอังคารวันพุธพฤหัสก็ว่ากันไปนะครับ เอออ่ะก็เป็นข่าวดีนะทุกท่าน วันนี้ก่อนเข้านอนนะครับ ดีมากพี่น้องเอ้ยผมดีใจนะทุกท่านที่ ฝันของเด็กๆเนี่ยจะเป็นจริงเด็กๆเขาดีใจมากนะท่าน นะครับเด็กๆเขาดีใจมาก เอาจริงๆนะ มีอยู่ มีอยู่ เอ่อครั้งหนึ่งที่ผมถามน้อง ที่ผมถามน้องผู้หญิง นะครับน้องน้องยิ่งเนาะ ผมถามว่าทำไมถึง ไม่เรียนต่อให้มันจบมสาม น้องก็เลยเล่าให้ฟังนะครับวันนั้น น้องไม่มีเงินไปโรงเรียน น้องก็เลยโทรหาแม่ ขอเงินหน่อย แม่หนูจะหนูจะเอาไป โรงเรียนเอาไว้เล่าเรียน แล้ว แม่เขาตอบ ตอบว่ายังไงไม่รู้รู้แต่ว่าน้องเขา โทรศัพท์หล่น แล้วก็ร้องไห้ เสียใจมากที่แม่พูดแบบนี้กับน้อง และน้องก็ไม่ติดต่อหาแม่อีกเลยตั้งแต่นั้นมา ทุกครั้งที่เดือดร้อนเขาโทรไป แม่แม่ของน้องก็ไม่รับสายตัดสายทิ้งตลอดและเขาก็เขาก็ไม่โทรไปอีกเลย นะครับ ผมก็เลยอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองคือแม่เขาพูด พูดบางสิ่งบางอย่างที่ ทำให้น้องเขาเสียใจสุดๆแต่น้องเขาก็เลย ตัดสินใจนะครับในเมื่อมันไม่มีเงินยายก็ส่งเรียนไม่ได้แล้ว เขาก็เลยตัดสินใจลาออกจากโรงเรียนเพื่อให้น้องทั้งสองคน ได้เรียนต่อนะครับ ผมฟังแบบนี้แล้วผมก็เออน้องเขา สุดยอดมากเลยเข้มแข็งมากเลยนะครับ แล้วก็เสียสละนะครับพอเป็นพี่คนโตเสียสละให้น้องได้เรียน นะครับ <coughs> อ่ะก็ถือว่า น้องคนนี้นะท่านมีมีเขาเรียกว่ามีปมอยู่ในใจ นะครับน้องเขามีปมมี เอ่อที่อยู่ในใจลึกของเขานะท่าน ซึ่งเรา คนธรรมดาเราไม่เคยเจอจุดนั้นเราก็ไม่รู้ แต่น้องเขา ผ่านมาได้ก็ถือสุดยอดนะ เอออ่ะโอเคครับผมก็เป็นข่าวดีนะครับ ก่อนเข้านอนก็ขอ อวยพรนะครับให้ผู้ใหญ่ใจดี นะทุกท่านที่เอ่ยนามก็ดีไม่เอ่ยนามก็ดีนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะฮะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับให้ในวันนี้ก็ขอให้ท่านได้คืนร้อยเท่าพันเท่านะครับไปไหนก็ขอให้มีแต่คนรักนะครับ ก็ขออำนวยอวยพรนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะปกปักรักษานะครับผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทั่วโลกที่ดูคลิปดูโฆษณาให้ก็ตามนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะจงมีแต่ความสุขความเจริญด้วยเถิดสาธุ